สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนพันหม้อแปลงสวิตชิ่งนะครับแกนเทอร์ลอยขนาด 50 มิลนะครับ ก็อันดับแรกนะครับใช้เทปพันความร้อนสูงนะครับ ในการพันกันช็อตนะครับ คุณสมบัติของเทปนะฮะกันความร้อนได้สูงมากนะครับหัวแรงก็ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ดูนะฮะ นี่ครับจิ้มเข้าไปเลยนะครับ ไม่มีผลเลยนะครับโอ้โหกันความร้อนดีมากนะครับเทปตัวนี้ พันเสร็จหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะทั้ง2แกนเลยนะครับเราทำ2ชุดนะครับ ต่อไปนะครับใช้ลวดที่เราต้องการนะครับมาพันขดขาเข้า primary นะฮะ ชุดนี้ชุดแรกนะครับตัวนี้ผมใช้24รอบนะครับ แล้วแต่ความถี่ด้วยนะฮะ ชุดนี้ผมใช้อยู่ที่ความถี่ไม่เกิน 50K นะฮะ ใช้อยู่ที่24รอบนะครับ พันไปเลยนะครับ24รอบนะครับ พันเสร็จแล้วหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับทั้ง2ชุดนะครับ ต่อไปก็พันเทปอีก1ชุดนะครับ กันรอบๆตัวนี้เลยนะครับของขด primary ของเรานะครับ โอเคครับจากนั้นก็ได้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับได้มาแล้ว2ชุดนะครับ ต่อไปเราจะมา ชุดขาออกนะครับ พันลวดตีเกลียวนะครับใช้ลวดเส้นเล็กนะครับให้พันง่ายนะครับตัวนี้ผมใช้ไฟอยู่ที่ 85 ถึง 90 นะครับ ประมาณนี้นะฮะตามในคลิปผมจะใช้อยู่ที่14รอบนะครับ โอเคครับ จากนั้นได้1ชุดแล้วนะครับ แล้วก็พันเทปด้านข้างนะครับ เพื่อจะได้รู้นะฮะว่าอีกชุดเราจะได้นับได้นะครับ14รอบเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็พันชุดที่2เลยนะครับ เพราะเราใช้ไฟบวกลบนะครับออกมาก็หน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ พันเหมือนกันนะครับทั้ง2ชุดนะครับ ครับผมต่อไปเรามาเตรียมนะฮะพันหม้อแปลงลูกเล็กนะครับเป็นหม้อแปลง osc นะครับ ใช้แกนเป็น EE16 นะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับมาร์กจุดไว้1จุดนะครับเป็นขา1นะครับ มันจะมีอยู่6ขานะฮะ1 2 3 4 5 6นะครับ เราจะเริ่มพันจาก ขาที่4ไป3นะครับ200รอบนะครับ แล้วก็1ไป6นะครับแล้วก็5ไป2นะครับตามลำดับนะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาพันกันที่ ขา4ไป3ก่อนนะครับ นี่นะครับขาที่4ไปขา3นะครับ จำนวน200รอบนะครับ แล้วแต่สูตรด้วยนะครับไอ้ผมก็ทำตามพี่ๆมาอีกทีนะครับ มาแบ่งปันกันนะครับผม ไปแล้วนะครับ200รอบนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เน้น เรียงเส้นหน่อยก็ดีนะครับ แล้วก็พัน เทปไปอีกหนึ่งรอบนะครับ เทปเหลืองของเรานี่แหละครับพันหม้อแปลงของเรานี่แหละครับ ต่อไปนะครับขาที่1นะครับเห็นไหมครับที่เรามาร์กจุดไว้ขา1เนี่ย20 รอบนะครับ20 รอบนะครับ ไปแล้วนะครับ20 รอบนะครับ ชุดสุดท้ายขา5ไป2นะครับ20 รอบนะครับตามลำดับนะครับ แล้วก็พันเทปเหมือนเดิมนะครับจบนะฮะ สำหรับหม้อแปลง osc ของเรานะครับ ครับหลังจากนั้นเรามาขูดลวดเลยนะครับ ใช้คัตเตอร์ขูดก็ได้นะครับใช้เครื่องก็ได้นะฮะแล้วแต่สะดวกนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ใส่ฟักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จุ่มลงหม้อตะกั่วเลยนะครับ เพราะว่าขั้นตอนนี้ใช้ตะกั่วธรรมดาก็เปลืองนิดนึงนะครับ เราใช้ตะกั่วแบบนี้เลยนะครับประหยัดสวยด้วยนะครับสะดวกรวดเร็วด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะตามคลิปนี่เลยสวยเลยนะครับผม เป็นไงครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับในการบัดกรีของลวดเส้นเล็กนะครับ ใช้ฟักลงไปนิดนึงนะครับ จุ่มลงไปเลยนะครับไม่ต้องไปขูดนะครับ นี่นะฮะความร้อนนะครับ กับตะกั่วนะครับเรียบร้อยนะครับเหมือนโรงงานเลยนะครับก็ทำแบบนี้นะครับจุ่มลงหม้อตะกั่วเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่แกน EI ติดเทปนะครับแล้วก็รอลงน้ำยาวานิชต่อไปนะครับขอขอบพระคุณที่ติดตามนะครับผมช่างแจ็คนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ